ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโต,ตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันวันที่เ9้าเก้าตุลาในหัวข้อเรื่องที่มีซอวา พระเจ้าทรงห้องเพลงให้เจ้าและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมื้อน,นี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเซฟานิยาบทที่สามข้อที่สิบสี่ถึงข้อที่สิบเจ็ดพระธรรมเซฟานิยาบทที่สามข้อที่สิบสี่ถึงข้อที่สิบเจ็ดก็ได้ปรากฏเรืองรลาวาและเนื่อในดังต่อไปนี้ กสาวซีอนเอ๋ยจงสมซื่นยินดีห้องลำทำเพลงเธอโอซาสอิสราเอลเอ๋ยจงห้องดังๆโอ้ลูกสาวเยรูซาเล็มเอ๋ยจงยินดีด้วยสุดหัวใจของเจ้าเธดพระเจ้ายาเวได้เศราลงโทษพวกเจ้าแล้วใดพระองค์กำจัดศัตรูทั้งหมดของพวกเจ้าแล้วกษัตริย์แห่งอิสราเอล คือพระเจ้ายาเวสถิตอยู่ทามกลางพวกเจ้าบัดนี้บ่มีสิ่งใดที่พวกเจ้าต้องย่านกลัวอีกเมื่อวันนั้นมาถึงพวกเขาจะเว้าต่นนครเยรูซาเล็มว่านครซีโอนอย่าย่านอย่าเสียกำลังใจเถาะพระเจ้ายาเวพระเจ้าของพวกเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเจ้า พวกเจ้าได้มีใสด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระองค์จะเป็นสุขใจย้อนพวกเจ้าทั้งหลายในความหักนั่นจะทรงให้ชีวิตใหม่แก่พวกเจ้าพระองค์จะขับห้องดีใจเหนือพวกเจ้าทั้งหลาย ทานผู้ฟังที่ขลบ17เ,เดือนหลังจากที่ลูกชายคนทําอิฐของเฮาเกิดลูกสาวโตวน้อยก็ตามมาค่อยดีใจหลายเมื่อคิดว่าจะได้ลูกสาวแต่ก็กังวลเพราะเฮาเพอจะหู้เรื่องของเด็กน้อยผู้ชายแดแต่เด็กน้อยผู้หญิงพัดเป็นเรื่องที่เฮาบบเคยพบมาก่อนเฮาตั้งซื้อลูกสาวว่าซาร่า สิทธิพิเศษอย่างหนึ่งของคอยคือได้กอมนางนอนเพื่อให้เมียคอยได้พักผ่อนคอยบ่มั่นใจว่าเพาะหยังแต่คอยเริ่มห้องเพลงกอมให้นางรับและเพลงที่คอยเลือกคือนางเป็นแสงสว่างของคอยบ่าวาจะอุ้มนางไว้หรือยืนอยู่ทงอูนอนของนางคอยมาห้องเพลงให่นางและคอยหักทุกนาทีเหล่านั้นตอนนี้นางอายุสาวกว่าปีแล้ว และค่อยยังคงเอิ้นนางว่าแสงสว่างท่านผู้ฟังที่ขลบพวกเขามาคิดถึงการห้องเพลงของบรรดาเทวดาแต่เจ้าคิดถึงการห้องเพลงของพระเจ้าเือสุดท้ายเมื่อใดแม่นแล้วพระเจ้าทรงห้องเพลงยิ่งไปกว่านั้นเจ้าควรคิดว่าพระเจ้าทรงห้องเพลงให้เจ้าฟังเือล่าสุดเมื่อใด เซกาลิยามีความสัตยิ์จิิในข้อความที่ทานทรงไปเยรูซาเล็มทานกล่าวว่าพระเจ้ายาเวพระเจ้าของพวกเจ้าทรงสื่นสวมยินดีในตัวเจ้าทั้งหลายจนพระองค์ขับห้องดีใจเหนือพวกเจ้าทั้งหลายทั้งว่าข้อความนี้บอกกับเยรูซาเล็มโดยลงแต่ก็เหมือนกับพระเจ้าทรงห้องเพลงให้พวกเขาซึ่งเป็นผู้ที่ยอมหับพระเยซูเจา้า เป็นพระผู้ซวยเหตุพ้นเซนกันพระองค์ทรงห้องเพลงหยัางพระคัมภีบดยได้บอกสจัจจีในเรื่องนี้แต่บทเพลงนั้นก็กําเนิดมาจากความหักของพระองค์เขาจึงวางใจได้ว่าเป็นสิ่งที่จริงน่านับถือถืกต้องบริสุทธิ์น่าฮักและน่ายกย่อง ท่านผู้ฟังที่ขลบเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังถูกทานคิดและใครขวรเบิงน้ำกันว่าเจ้าหู้ซึกอย่างใดแดเมื่อคิดถึงการที่พระเจ้าทรงห้องเพลงให่เจ้าเป็นคว้มหู้ซึกที่เหลือเสือหรือให้คว้มอบอุ่นเจ้าเป็นความหู้ซึกที่เหลือเสือหรือให้คว้มอบอุ่นใจหรือบ่เพราะเหตุใด และก็มาถึงส่วนสุดท้ายของมานะประจําวันและก็มาถึงช่วงสุดท้ายของมานาประจําวัน,วาน,าวนซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วงใจกันอธิษฐานาพระบิดาเจ้าผู้ทรงแสนดีเมื่อคิดถึงการที่พระองค์ทรงห้องเพลงให้ข้าพระองค์ด้วยความยินดีนั่นสร้างเป็นคว้มมั่นใจและอบอุ่นใจแก่ข้าพระองค์ขอพระคุณพระองค์ ข้าพลงจึงอธิษฐานโดยความเสื้อในนามสื่อพเยสุคริตเจ้าอาเมน